โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ สวนหลวงร.9นะครับ เขตประเวศกรุงเทพนี่เองนะครับ เดินทางมาจากบางนานะครับ ไม่ไกลครับ ประมาณ 10 กิโลนี่เองนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเดินชม บรรยากาศรอบๆในสวนกันนะครับ ขณะนี้เวลาประมาณ 11 โมงนะ
11โมงนิดๆ
เรามา ก็ถือว่าสายกันแล้ว โอเค เดี๋ยวพาไปเดินชม บรรยากาศรอบๆกันดีกว่าครับ ไปกันเลยครับ ครับนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศโดยรวมนะครับ ที่ได้นำมาฝากพวกเรากันในวันนี้นะครับ ที่สวนหลวงร.9นะครับ เดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วนะครับ ส่วนทริปนี้นะครับ ก็ขอจบแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ท่านใดที่เข้ามาชมก็อย่าลืมกด Like กด Share กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับทริปนี้นะครับ ก็ขอลากันไปก่อน โอเค พบกันใหม่ทริปหน้าครับ สวัสดีครับ